สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนเช้ากะตามเคย ไปทำงาน มาขึ้นรถไฟไปทำงาน ให้พี่ฝรั่งมาส่ง อันนี้ต้นอีหยัง ตัวอะไรไม่รู้ดำดำ ดอกไม้ป่า ไม้ป่า มีเวลามื้อนี้ ธรรมดาข้อยสิไปเที่ยว รถไฟเที่ยว 15 นาทีที่แล้ว ข้อยมาบ่ทัน มาบ่ทัน ข้อยก็เลย โอเค เลื่อนเป็นขบวนนี้ ขบวนเก่านี่แหละ ขบวน โอ้ย หนาว ข้อยว่าข้อยสิบ่หนาว ข้อยไข้ ข้อยคือใส่น้อยแต่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าน้อยโพด หนาว นึกว่ามันสิบ่หนาว ข้อยไข้เนาะ ป่วย ลืมว่าเจ้าของป่วย ใส่เสื้อผ้าน้อยๆ หนาวค่ะหนาว เมื่อวานนี้ฝนตก มันก็เลยอากาศมันเลยเย็นเด้ มีเวลาคุยได้ มาลานจอดจักรยาน กองจึ้งกึ้ง รถ อันนี้รถเช่า จักรยานเช่า เขาเจ้าเฮ็ดคือของเล่น คือจะถิ่มกะถิ่ม กองจึ้งกึ้ง นี่คือที่จอดจักรยาน ขึ้นรถขบวนนี้นี่ วันนี้เราเดินช้าๆ บ่ต้องแล่น เพราะว่าข้อยบ่แล่นดอก คันดอกข้อยเมื่อย <laughs> คือบ่มีคนว่ะ บ่มีคนเลยเห็นไหม คนไปไสเบิด คนไม่มี เอา จ่ายเงินก่อน อย่าสว่าบ่วิ่งเด้อ รถไฟ <laughs> มันเขียนว่า 6 โมง 6 โมง 7 นาที นั่นมันสิมีป้ายบอกแล้วรถไฟ รถไฟแล่นเวลาใด อ๋อ มีคนหนึ่งอยู่ตันอยู่ในรถไฟ เขาเจ้าย่างอยู่ในนั้น ย่างไปแล้วก็ย่างมา โอ้ย หนาว ปิดกระดุมก่อน หนาว อีก 6 นาที บ่เห็นคน เห็นผู้เดียวนะ ย่างไปย่างมานำรถไฟ มันขึ้นละอยู่ นั่นมันจะมีป้ายบอกนั่นบ่ ขบวนทางนี้ก็สิมา 6 โมง 23 นาที ขบวนนี้อีก 5 นาทีนี่ ข้อยสิไปขบวนนะ ข้อยหนาว ปิดกระดุมก่อน หนาว ไป บ่มีผู้ใดจักคนเลย คนบ่มี ทำไมไม่มีคน บ่มีคนก็บ่อยากขึ้นไปนั่งปานใดล่ะ ย้าน อย่างน้อยก็อยู่ข้างนอกซะก่อน เอ้า ปิดกระดุมเสื้อ ปิดบ่ได้ คนขับรถไฟกำลังย่างมา หนาว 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 โอ้ย บาย ขึ้นค่ะ ขึ้นรถไฟ เห็นผู้หนึ่งย่างวนไปวนมาทางนั้น ข้อยละย้าน ข้อยมานั่งใกล้ๆ คนขับพี่ดอก คนขับรถไฟ ตู้นี่ บ่เห็นคนอยู่ข้างหลัง ย่างอยู่ผู้เดียว ย่างวนไปแล้วก็วนมา จักเขาเจ้าย่างเฮ็ดหยัง สินั่งก็บ่นั่ง วางนั่งบ่อึดบ่อยาก บ่เคย เห็นบ่ ทักทาย ทักทายคนขับรถไฟ สวัสดีตอนเช้าพะนะ ธรรมดาข้อยฮอดแล้ว ฮอดที่ทำงานแล้วป่านนี้ ไปขบวน ไปขบวนว่างๆ ไปตี 5 ตี 5 50 ฮอดที่ทำงานแล้ว นั่งกินข้าว กินข้าวต้มขนมละ มื้อนี้ต้องมานั่งรอ อันนี้ก็เช้าอยู่ 6 โมงเช้า แต่ว่าขบวนนี้มันสิออก 6 โมง 7 นาที โมงเช้า คนมาละ มีเพื่อนร่วมทางละสองคน ผู้หญิงคือกัน แม่ญิง มันก็มานั่งใกล้ๆ ข้อย ความที่เราเป็นผู้หญิง เราก็กลัว ใช่ไหม เราย้าน ผู้ใดก็คิดสิมานั่งใกล้ๆ คนขับ ขบวนนี้ที่เห็นขึ้นมานั่งละสามคน สามคน คนละ 3.7 เหรียญ มันคุ้มค่าบ่ล่ะ คุ้มค่าค่าแล่นบ่ล่ะ ค่าน้ำมัน ค่าไฟ ค่าแล่น ค่าสึกล้อ คนบ่มี ที่เห็นควันๆ โรงงานกระดาษ เขาต้มกระดาษ กระดาษรีไซเคิลน่ะนะ ไปค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ โอ้ย จักเม็ดจ้า